สวัสดีครับ ผมรณฤทธิ์ชีวิตง่ายๆนะครับ วันนี้จะพามา ฉีดพ่น อาหารทางดินให้ทุเรียนนะครับให้ทุเรียนเล็กด้วย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับแล้วก็ จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ อัตรา การใช้จุลินทรีย์หน่อกล้วยและจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ผมจะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสองร้อยซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับแล้วก็ จุลินทรีย์หน่อกล้วยก็จะใช้ สองร้อยซีซีเช่นเดียวกันนะครับฉีดพ่นทางดินนะครับจะทำให้ดิน ร่วนซุยนะครับแล้วก็จุลินทรีย์หน่อกล้วยจะไปย่อยสลายพวกก๊าซพิษหรือ พวก ซากพืชซากสัตว์ที่หมักหมมกันในดินนะครับทำให้ พืชนำไปใช้ได้นะครับ ส่งเสริมให้ดินอุดมสมบูรณ์พืชมีใบเขียวเข้มนะครับ แล้วก็จะทำให้เชื้อโรคเชื้อรา ลดน้อยลงไปนะครับ ก็ มาชมวิธีการ ผสมนะครับ อันดับแรกผมจะ เขย่านะครับ เขย่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ จากนั้นก็ จะใส่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ สีเข้มสวยมากเลยนะครับดูนะครับ ผมจะใช้อยู่ที่สองร้อยซีซีนะครับ โอเคครับ นี่นะครับ สองร้อยซีซี เกินนิดหน่อยก็ ไม่เป็นไรนะครับ โอเคครับ ต่อจากนั้นก็จะเป็น จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ วันนี้ทำมาสองปีแล้วนะครับ ก็จะมีความเป็นกรดค่อนข้างน้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ฉีดพ่นเพื่อ บำรุงดินนะครับ ทำให้ดินร่วนซุยนะครับ ปรับ สภาพปรับค่า พี เอช นะครับ จากนั้นก็ เติมน้ำให้ มาชม วิธีการพ่นดินกันเลยนะครับ ผมจะ พ่นลงไปแบบนี้เลยนะครับ พ่นลงไป ให้ทั่วทรงพุ่มนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ พ่นลง ถ้า ให้ดีนะครับก็ พ่นเสร็จก็รดน้ำตามนะครับหรือว่าจะ พ่นเฉยๆก็ได้นะครับไม่เป็นอันตรายต่อพืชครับ ต้นนี้เอ่อพวงมณีครับ ก็ พ่นทุกต้นแหละครับผมจะใช้วิธีนี้เอ่อ สองเดือนผมจะทำการ พ่นหนึ่งครั้งนะครับ ก็พ่นในทั่วนะครับ เห็นไหมครับจะมีเศษซากพวกใบไม้ เราก็สามารถ พ่นจุลินทรีย์หน่อกล้วย ลงไปเพื่อย่อยสลาย ซากพืชซากสัตว์ต่างๆได้นะครับ นี้เป็นทุเรียนที่ผมเสียบข้างไว้นะครับ ครับก็ ผมขออนุญาตฉีดพ่นต่อให้เสร็จนะครับ เวลาตอนนี้ก็หกโมงแล้วนะครับใกล้จะมืดแล้วนะครับ ก็ เพื่อนๆ ถ้ามีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือว่า จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับก็สามารถ นำมาฉีดพ่นได้นะครับ หรือเพื่อนๆท่านไหน ยังไม่ทราบวิธีการทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์แนะแนะนำให้ผม ทำคลิปให้เพื่อนๆชมได้นะครับ คลิปนี้ก็ มีประโยชน์เล็กๆน้อยๆนะครับ วันนี้ผมรณฤทธิ์ชีวิตง่ายๆก็จากลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ